สวัสดีคุณผู้ชมท่านนะครับพบกับผมอาร์มชัชวาลใน Thainews Exclusive ครับพาไปเจาะลึกนะครับการบวช นะครับบวชเพื่ออะไรแน่นอนว่าเขาก็บวชกันนะครับลูกผู้ชาย แต่มันมีประเภทที่บวชหนีคดีครับ บวชหนีคดีทำได้ไหมนะครับในอดีตมีเยอะแล้วก็มีเรื่องราวเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับบางคนก็ใช้คำว่าโจรในคราบนักบวชนะครับใช้ผ้าเหลืองเนี่ยซ่อนเร้นบังกายพยายามปกปิดความผิดที่ตัวเองเคยกระทำ จุดจบเนี่ยเป็นยังไงนะครับทีนี้ไปเริ่มที่กระแสที่กำลังร้อนแรงเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ขึ้นมาอย่างรุนแรงในตอนนี้กันก่อนครับหลังจากที่ทางด้าน10ตำรวจตรีนรวิทย์บัวดกนะครับพร้อมด้วยบิดาคือร้อยตำรวจตรีนิคมบัวดกผู้บังคับหมู่งานจราจรสน.ปทุมวันมีการเข้าพิธีอุปสมบทณพระอุโบสถวัดปริวาสราชสงครามเพื่ออุทิศให้กับแพทย์หญิงวรารักษ์สุภวัชริยากุลหรือว่าคุณหมอกระต่าย โดยนายสิทธามูลหงส์ครับผู้ตรวจราชการสำนักงานพระพุทธศาสนาในฐานะโฆษกสำนักพุทธเนี่ยออกมาเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวช่อง 7 ครับ ว่าเมื่อพิจารณาตามพระธรรมวินัยแล้วเนี่ยครับต้องถือว่าไม่สามารถเข้าพิธีบรรพชาอุปสมบทเป็นพระได้ครับเพราะเป็นผู้ต้องหาในคดีอาญาที่ยังไม่สิ้นสุดนะครับซึ่งทางสำนักงานพระพุทธเนี่ยมีการแจ้งไปยังเจ้าคณะปกครองในพื้นที่แล้วครับให้เข้าไปทำความเข้าใจกับพระอุปัชฌาย์ ส่วนจะต้องสึกหรือไม่สึกเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของทางวัดอีกทีหนึ่งซึ่งส่งผลให้ล่าสุด10ตำรวจตรีนรวิทย์หรือว่าพระนรวิทย์เนี่ยจะต้องสึกทันทีในช่วงเย็นของวันนี้นะครับ จากกรณีดังกล่าวครับวันนี้เดี๋ยวทางผมและไทยนิวออนไลน์เนี่ยตรวจสอบข้อมูลคุณสมบัติการห้ามอุปสมบทตามกฎของมหาเถรสมาคมมีการตรากฎมหาเถรสมาคมไว้หลายฉบับครับรวมทั้งกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ 17 พ.ศ. 2536 ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระอุปัชฌาย์ในข้อ 14 ของกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ 17 นะครับกำหนดไว้ครับว่าพระอุปัชฌาย์ต้องงดเว้นการให้บรรพชาอุปสมบทแก่คนต้องห้ามเหล่านี้ด้วยกันหลายประเภทครับประเภทแรกครับเป็นคนที่ทำความผิดหลบหนีอาญาแผ่นดินประเภทที่2เป็นคนที่หลบหนีราชการครับประเภทที่3เป็นคนต้องหาในคดีอาญา ประเภทที่4เป็นคนที่เคยถูกตัดสินจำคุกฐานเป็นผู้ร้ายสำคัญและประเภทที่5เป็นคนถูกห้ามอุปสมบทเด็ดขาดทางพระศาสนา ประเภทที่6เป็นคนที่มีโรคติดต่อน่ารังเกียจเช่นวัณโรคในระยะอันตรายนะครับแล้วข้อสุดท้ายก็คือเป็นคนที่มีอวัยวะพิการไม่สามารถปฏิบัติกิจพระศาสนาได้ ในข้อ 16 ของกฎมหาเถรสมาคมเนี่ยครับฉบับที่ 17 นะครับกำหนดว่าเจ้าอาวาสผู้ที่เป็นพระอุปัชฌาย์เนี่ยจะรับผู้ใดบวชต้องมีผู้รับรองและให้ผู้รับรองของผู้นั้นเนี่ยนำผู้จะบวชมามอบตัวพร้อมด้วยใบสมัครและใบรับรองผู้จะบรรพชาอุปสมบทครับซึ่งจะขอได้จากพระอุปัชฌาย์ก่อนถึงวันบรรพชาอุปสมบทเนี่ยไม่น้อยกว่า 15 วัน พระนรวิทย์มีการเตรียมการแบบนี้ไหมครับ บวชเพียงแค่ช่วงข้ามช่วงเย็นก็บวชเป็นพระนะครับ โดยให้เจ้าอาวาสเนี่ยเป็นผู้เป็นพระอุปัชฌาย์เนี่ยสอบสวนผู้ที่จะมาบวชก่อนว่าผู้ที่จะมาบวชเนี่ยไม่มีคุณสมบัติต้องห้ามตามข้อ 13 14 ซึ่งปรากฏตามข้อปริญญาในใบสมัครของการบรรพชาอุปสมบท และสอบถามผู้รับรองเนี่ยตามข้อรับรอง ผู้จะบรรพชาอุปสมบทจนเป็นที่เข้าใจถูกต้องตรงกันดีแล้วจึงรับใบสมัครของบรรพชาอุปสมบทและใบรับรองจึงดำเนินการฝึกซ้อมผู้ที่จะบวชต่อไป ซึ่งในเวลาต่อมานั้นทางด้านของกุนซือกฎหมายของรัฐบาลครับนายวิษณุเครืองามออกมาให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกัน ว่ากรณีที่10ตำรวจตรีนรวิทย์ บวชเนี่ยนะครับอาจารย์วิษณุบอกว่าโดยระบุเนี่ยครับสามารถบวชได้เมื่อถึงเวลาลาสิกขาเมื่อถึงเวลาสึกก็ค่อยสึกออกมา มีการยกตัวอย่างว่าจำได้ไหมก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีพิธีกรและผู้ประกาศข่าวมีเรื่องขึ้นมาตอนนั้นเขาก็ไปบวชซึ่งมันไม่จำเป็นต้องให้คดีจบก่อนเพราะบวชแค่ไม่กี่วันก็ไม่เป็นไรแต่อย่าหนีกันแล้วกันแม้ว่าจะเป็นการบวชโดยไม่มีกำหนดสึกใช่หรือไม่ผู้สื่อข่าวถามบวชไม่มีกำหนดก็ได้ใช่ไหมแม้ว่าไม่มีกำหนดสึกแต่ก็ต้องสึกอยู่ดีครับอาจารย์วิษณุบอกเพราะว่าสามารถจับสึกเมื่อไหร่ก็ได้ถ้าคดีมีความชัดเจนขึ้นมาแต่ที่สำคัญคืออย่าหนีกันแล้วกันนะครับแต่ความจริงเนี่ยบวชก็ยิ่งจะหนียากเพราะมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งชัดเจนส่วนเรื่องการให้การในชั้นศาลเนี่ยสามารถที่จะ ไปให้การในชั้นศาลทั้งๆที่ยังอยู่ในสมณเพศได้ครับ โดยก็ต้องบอกนะครับว่าการตั้งคำถามของสังคมว่าหากมีคดีติดตัวแล้วไปบวชเนี่ยยังไม่ได้คำตอบที่แน่ชัดแท้จริงแล้วเนี่ยมันทำได้หรือไม่อะไรยังไง วันนี้ครับ Thainews ออนไลน์เนี่ยเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูจุดจบของคนที่หนีคดีและไปบวชหรือเรียกตามประษาชาวบ้านเขาบอกว่าโจรในคราบนักบวชนะครับซึ่งต้องบอกว่าจุดจบของแต่ละคนเนี่ยมันแตกต่างกันออกไปอย่างสิ้นเชิงครับไปเริ่มที่อีกคดีที่ทางตำรวจกองปราบเนี่ยเขาไปตามจับผู้ต้องหาตามหมายจับในคดีฆ่าผู้อื่นเนี่ยครับคุณผู้ชมผู้ต้องหารายนี้เนี่ยเขาได้มีการใช้อาวุธมีดนะครับแทงนายกฤษเรศศรีบัวแดงบริเวณซุ้มขายยาดองตรงข้ามตลาดนัดธัญญาในพื้นที่ของจังหวัดนครปฐมนะครับซึ่งเป็นเจ้าของร้านยาดองเสียชีวิต สาเหตุเนี่ยเกิดจากการโต้เถียงกันครับเรื่องที่ผู้ตายเนี่ยไม่ยอมไปช่วยดูแลกิจการร้านขายยาดองอีกสาขาหนึ่งครับที่ผู้ตายแล้วก็แฟนสาวของผู้ต้องหาเนี่ยเป็นหุ้นส่วนกันทำให้ร้านยาดองร้านนั้นเนี่ยขายไม่ดีครับโดยจุดจบของนายสุรพลเนี่ยก็เล่านะครับว่าบวชมา8 ปีครับไม่คิดว่าตนเองเนี่ยจะโดนตำรวจมาตามเจอเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมีการนำตัวสึกออกจากการเป็นพระและส่งให้พนักงานสอบสวนสภ.โพแก้วดำเนินคดีตามกฎหมายครับไปต่อกันอีกที่คดีที่2ครับบวชหนีบาปครับเจ้าหน้าที่จับกุมนายพนมหรือว่าพระภิกษุพนมวัย 48 ปีตามหมายจับปี 53 ครับเจ้าตัวเนี่ยบวชมาหลบหนีคดีอยู่กว่า 10 ปีนะครับในข้อหากระทำชำเราเด็กอายุยังไม่เกิน 13 ปีซึ่งไม่ใช่ภรรยาหรือสามีของตนโดยเด็กเนี่ยจะยินยอมหรือไม่ก็ตามด้วยนะครับหากย้อนไปปี 2553 นายพนมเนี่ยอยู่ที่สุพรรณบุรีครับคบหากับเด็กหญิงเจวัย 13 ปี ผู้ใหญ่เห็นก็เลยไม่อยากขัดใจครับมาให้มาสู่ขอกันตามประเพณีพอไปสู่ขอแล้วจึงย้ายไปอยู่กันฉันสามีภรรยาที่ราชบุรีครับหลังจากนั้นไม่ถึงปีนายพนมเบื่อครับจึงไล่เด็กหญิงเจออกจากบ้านเด็กหญิงเจกลายเป็นคนเร่ร่อนครับสุดท้ายเนี่ยมีคนใจดีนำเด็กหญิงเจไปส่งบ้านทางบ้านจึงเข้าแจ้งความกับตำรวจส่วนนายพนมเนี่ยหลบหนีคดีมากว่า10 ปีครับและถูกจับกุมได้บอกนะครับว่าเมื่อรู้ว่าถูกแจ้งความก็เลยมาบวชครับเพราะว่ารู้สึกผิดที่ทิ้งเมียเด็กไป และหวังว่าจะช่วยลดบาปกรรมที่ทำไว้ได้ครับ ไปต่อกันที่คดีที่3ครับผู้ต้องหาบวชหนีคดีเกือบ10 ปีเหมือนกันครับไม่รอดสายตาตำรวจตามจับได้ครับไม่สายครับแม้ว่าจะย้ายจำพรรษาหลายวัดแต่มีโทษคดีทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นเนี่ยได้รับอันตรายสาหัสนะครับในตอนนั้นเนี่ยตำรวจทางหลวงรีบรุดนำกำลังเข้าตรวจสอบที่วัดศรีสุวรรณรัตนาราม ในพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์ พบพระสุรีอภินนโทครับกำลังนั่งอยู่บนกุฏิซึ่งปลูกอยู่บริเวณข้างโบสถ์เจ้าหน้าที่เนี่ยแสดงหมายจับทันทีจากการสอบถามพระสุรียอมรับครับว่าตนเองเนี่ยเป็นบุคคลตามหมายจับจริงครับและยังไม่เคยถูกจับในคดีนี้มาก่อนเจ้าหน้าที่จึงได้นิมนต์พระสุรีบุคคลตามหมายจับให้เจ้าคณะตำบลทำการลาสิกขาเพื่อนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายครับสำหรับเรื่องราวเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยนะครับเกิดขึ้นนานแล้วครับสมัยที่ตนทำงานก่อสร้างอยู่จังหวัดสมุทรสาครหลังเกิดเหตุตนก็หลบหนีมาบวชเป็นพระที่จังหวัดสุรินทร์ไปจำพรรษาตามวัดต่างๆทั้งในพื้นที่อำเภอสังขละอำเภอลำดวนจนล่าสุดเนี่ยมาจำพรรษาอยู่ที่วัดศรีสุวรรณรัตนารามและมาถูกจับในที่สุดครับเมื่อมีหมายจับมาจากทางราชการก็ยินดีที่จะลาสิกขาและให้จับกุมแต่โดยดีครับโดยบอกครับว่าเป็นเพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับที่หนีคดีมาบวชซึ่งบางรายเนี่ยก็เป็นคดีร้ายแรงนะครับผมบอกงี้ส่วนบางรายเนี่ยก็เป็นเพียงกรณีการหนีเอาตัวรอดซึ่งจุดจบก็ไม่พ้นถูกจับคาผ้าเหลืองไปในที่สุดนะครับวันนี้เนี่ยนะครับจุดจบของพระนรวิทย์ซึ่งเตรียมจะสึกภายในช่วงเย็นวันนี้ครับหลังจากถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในเรื่องการบวชเนื่องจากเจ้าตัวเนี่ยยังมีคดีติดตัวอยู่โดยล่าสุดเนี่ยพระนรวิทย์และพระนิคมเนี่ยขอสึกพรุ่งนี้วันนี้ไปขอไปร่วมงานศพหมอกระต่ายเป็นคืนสุดท้ายก่อนจะต้องติดตามนะครับว่าตกลงจะเย็นนี้หรือพรุ่งนี้อันนี้ยังไม่แน่นอนข้อมูลตรงนี้ครับ นี่เป็นกรณีจุดจบของการบวช หนีคดีนะครับโจรในคราบผ้าเหลืองจุดจบไม่สวยสักราย Thainews Exclusive ครับเจาะลึกทุกกระแสร้อนของสังคมครับ